สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม วันนี้ก็เอารถ มาให้ ช่างเนาะ แก มาต่อมาดูสายไฟ เพราะว่า หนูเล่นงานอีกแล้วทุกคน จนสายไฟมันขาด อยู่ในฝากระโปรงนี่แหละ เดี๋ยวแต่ว่าช่างบ้านแกอยู่หลังนู้น แต่ว่าแก ออกไปข้างนอก เดี๋ยวฝากกุญแจไว้บ้าน ข้างๆกันแหละ ปวดหัวเลยนะ จอดเฉยๆก็ เสียเงิน ไม่ได้ใช้ก็เสียค่าซ่อม นี่แหละทุกคน เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะ ตอนบ่ายๆนู่นแหละ อันนี้ประมาณ 8:30 นะ มาทิ้งจอดทิ้งไว้ งานการก็ไม่มี ไม่ได้ขับ ไม่ได้ใช้เลยนะทุกคน สวัสดีอีกรอบนึงนะ นั่นแหละ เดี๋ยว เอารถมาจอดแล้วก็เดินทางเดินกลับนะ ไม่ไกลมาก หน่อยเดียวประมาณ 200 เมตร 300 เมตร นี่ก็เป็นรถ ไม่รู้มันใช้งานได้ปะไม่น่าจะใช้ได้ละโคตรเก่าเลยอ่ะ อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละพอดีลุงแกก็ สนิทกันนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่รับชมคลิป เรื่องราวดีๆเนาะ ชมคลิปแบบนี้บ้างนะ แบบ พูดคุยกัน <coughs> เดี๋ยวเอารถมาทิ้งไว้พอดีเดี๋ยวช่างเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็จัดการให้ นี่เราก็เดินทางกลับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปทำงาน ตอนนี้งานเงียบเลยนะครับ ตั้งแต่ มันก็ยังไม่ออกพรรษาดีเนาะ แต่งานที่เคยรับไว้ก็ เขาก็งดมั่งหรือว่าเลื่อนที่งดเราเลื่อน ผมก็ไม่รู้เขาเลื่อนไปถึงไหน เหนื่อยใจ เป็นตลกไม่ดังก็อย่างเงี้ยแล้วทุกคน ก็เดิน เข้าไปในหมู่บ้านนะ ผมก็อยู่ แต่เขาเรียกกลางซอยนะ แต่มันก็ไม่กลางซอยหรอก มันก็อยู่ต้นซอยนั่นแหละ <coughs> จากซอยมา ที่บ้านก็ประมาณ 300 เมตร ดีนะว่าช่างอยู่ใกล้ๆเนี่ย แบบ ลุงป๋อยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคย แกก็รับลูกชายผมที่โรงเรียนนะ แล้วก็มาอยู่บ้านนี้ แต่ตอนนี้ลูกชายผมโตแล้วไง ประมาณ 11 ขวบ เขาก็ มาอยู่บ้าน ได้แล้วนะ ผมก็ไปรับ ที่โรงเรียนตอนเย็นเนาะ เดินก็เหนื่อยนิดหน่อย แต่ว่าออกกำลังกายไปในตัวด้วย เดินมาประมาณ2 นาที2 นาทีก็ถึงแล้ว อยู่ที่ คอนโด ตอนนี้นักเรียนก็ปิดเทอม อยู่ที่คอนโดนี่แหละ นี่ไม่ได้ถือกล้อง แต่ว่าเอาโทรศัพท์ ถ่าย เดี๋ยวตอนเวลาไป รับรถเดี๋ยวเราก็ไปดูอีกทีหนึ่งเนาะว่า <coughs> โอเคไหมแต่ว่าเสียหายไม่น่าจะเยอะหรอกนิดหน่อย เสียหายนิดหน่อยนะทุกคน โอเคเดี๋ยว นี่กุญแจบ้านอะไรใครวะเนี่ย <laughs> กุญแจหล่น แจบ้านหล่น มันก็ของใครสักคนแหละแต่ว่า เพิ่งจะพัง เดี๋ยวค่อยมากันอีกทีทุกคน ที่หนูเห็นไหม ที่ผมจอด เนี่ยพี่ศักดิ์ขี้หนู ยังสดอยู่เลยเนี่ยนะ แต่ ก็ไปนั่นแหละ สายไฟนั่นแหละมันกัดสายไฟ แต่ว่า มันก็ขับได้แหละแต่เอาเกียร์ไปไว้ตรงพีอ่ะมันดึงมาไม่ได้ ต้องเอาเกียร์ไว้ตรงว่างตรงเอ็นมันถึงจะดึง เดินหน้าถอยหลังได้แต่ไฟ มันกระพริบโชว์นะ ดูดิเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวจะต้อง กวาดหน่อย แต่ว่ามันเป็น ยังไม่แห้งดีนะ หรือรอมันแห้งก่อนพี่ศักดิ์นะ รอให้มันแห้งค่อยกวาดนะ นี่หนูที่ดักได้นะเห็นไหมทุกคน หนูมันเยอะจริงๆนะทุกคน เบื่อเลย เดี๋ยวค่อยไปเอารถมา เสร็จก่อน
เดี๋ยวมันจะขาดคอ
เดี๋ยวให้ดูนะ
เดี๋ยวตัวนี้ถ้าทำได้เดี๋ยวทำ
นี่ทุกคนดูสายไฟที่หนูมันกัดนะนี่ หนูเล่นงานเนาะ มันก็มีหลายๆคนหลายๆคลิปนะลุงปล่อยนะที่เขาบอกว่า มันก็มีนั่นแหละวิธีของมันอะ
ใช่
ไอ้พวกสเปรย์ฉีดอะแต่ว่าราคาต้อง
จำให้อยู่วิธีนะ
เขาบอกต้องยอมเสียราคาสูงเลยนะ
ใช่ใช่
300นี่ถือว่า ใช้ได้อยู่
อืม เคมีบางตัวเขาคิดมาแล้วเขาลองกับหนูมาแล้วไง
ทดสอบวิจัยมาแล้ว
ใช่
ไอ้พวกไอ้ พวกบริษัทโรงงานอะไรเขาอะ
ลง
แต่ว่ามันไม่ไปกัดตรงอื่นนะ
ก็ตรงนี้มัน
มันจะเล่นงานแต่ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ย
แล้วมันทำไมมันต้องมาชอบเลยไอ้ทำไม่สามรอบสี่รอบแล้ว
นะเนี่ยผมโดนไป3
ชอบเล่นแต่สายเนี้ย
รอบแล้วทุกคน มันต้องเล่นไอ้ตัวนี้อย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่เล่นเลยอ่ะ นี่ดีเนาะได้ ลุงปล่อยนะช่างประจำนี่แหละช่างอยู่แถวบ้าน น่าเบื่อที่สุดคือหนู แล้วรถเรา มันก็ไม่ได้เกี่ยวขยับไม่ขยับเราก็ต้องมันก็ขยับบ้างนั่นแหละอาทิตย์นึง เนี่ยเห็นไหม ดำๆเนี่ยรอยมันเดินนะ
โอ้โหมัน
เนี่ย
อยู่แบบในชุมชนเลย ไม่อยู่เป็นชุมชนเลย
ผม เมื่อคืนเอาปลาหมึกแห้งใส่กรงไว้ได้ตัวหนึ่ง
ได้เลย
ตัวเล็กๆตัวเท่า2 นิ้วเนี่ยลงไป
ตัวเล็กนี่ตัวมันเลยแม่งเข้าทุกที่เลยอะ
ใช่
ถ้าตัวใหญ่มาเข้าซอกไม่ได้ตัวเล็กไม่เดินตามซอกได้เข้าไปกัด ตัวแสบเลยฟัน
ได้ตัวนึง
มันคม
เดี๋ยวจะต้องไปปัดกวาดตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยว ทำความสะอาดหน่อยนะ กลิ่นมันแรงเนาะ
โอ้โหแรง
กลิ่น
เมื่อกี้เป่า
เนี่ย เมื่อวานก่อนที่ผมเปิดกระโปรงสตาร์ทรถอ่ะ โหรู้เลย แล้วก็ไปกำลังจะไป ดับเครื่องเอ้า ไอตัวดีมันกระพริบแป๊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 บ
งานงอกงานงอก
เรียบร้อยเอาอีกแล้วที่เดิม จะบอกนะตัวนี้มันก็เคยแทะมาแล้วเนี่ย
ใช่พวกนี้แล้วมันแทะนั่นเนี่ยรอยแทะเนี่ย
นี่ดีมันเป็นเหล็กนี่
ข้างในเป็นเหล็กนี่ในท่อนี่ขาดนี่เห็นไหม
แทะไม่ได้อะ
นี่เห็นไหมนี่มันแทะทั้งนั้นแหละ
ก้มลงมานี่ได้กลิ่นเลยนะ
โอ้ ยิงในเป่าเป็นกองขี้เลย
แล้วขี้มันเต็มเนี่ยมันแสดงว่ามันเยอะดิหลายตัวดิ
ใช่ก็มันอยู่อาศัยเลยไงเหมือนกับเป็นที่พักมันขึ้นมาก็กินแล้วก็ขี้นี่อ่ะ กินขี้ปีนอนเสร็จเลย
แต่ว่าจะกัดหรือไม่กัดนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่เพราะมันคันปากมันกัดไง กัดมันไม่ได้กินมันกัดเล่นนะ
นี่ต้องอาหารต้องวางไว้หน่อยนะอาหารบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่
อาหารเสริม โอ้ยเบื่อหน่าย นี่ถ้าไม่ได้ลุงปล่อยนี่โห ไอ้นี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่
ข้างบนมันไม่ค่อยเอาเพราะมัน อยู่นั้นมันยืนอยู่ไงแม่
มันโล่งใช่ไหม
ใช่มันโล่งก็เล่นตรงนั้นสบายไม่ปีนขึ้นข้างบน
อ๋อ มืดมืดหน่อย
ใช่โอเค
แต่รู้สึกว่าขับ รู้สึกว่ามันเสียงมันเปลี่ยนเพราะมันมีส่วนไหมลุงปล่อย หรือไม่เกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยวไม่น่า
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่น่าเกี่ยว
ผมนึกว่าแบบระบบไอ้พวกนี้ คือมันขับได้นั่นแหละความจริงอ่ะ แต่ไฟกระพริบอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าอ้าวมันไม่ใช่ไง
ใช่
แล้วก็ถ้าไปใส่เกียร์พีมันถอยไม่ได้
อ่า
นอกจากดับเครื่องแล้วก็กดเอาอะ แต่ถ้าเกียร์ทั่วๆไปได้ใช่ไหมปกติถอยกับ เกียร์ดีเกียร์อะไรเงี้ย
ใช่
แต่ถ้าไปเข้าพีเรียบร้อย ลุงปล่อยเคยเจอมากี่คันแล้วเนี่ย
โอ้ยเจอบ่อยมาก
ล่ะ
เบนซ์เบิร์นนี่ แต่เบนซ์แพงไงแม่งกัดสายไฟทิ้งก็เปลี่ยนสายไฟชุด3-4 หมื่น
โห
เบนซ์แพงสุดเลย
คนขับเบนซ์นะเนาะ
อืม
ขนาดของผมยังแค่ไม่กี่ร้อยเอง ยังเหนื่อยเลยบางทียังท้อเลยแบบ
เบนซ์โดนกัน
ไอ เมื่อก่อนตอนที่ลุงคนนั้นแนะนำเนาะที่ลุงปล่อยที่พวกลุงปล่อยเนี่ยที่อยู่เนี่ยเขาที่ว่าเอาน้ำมันก๊าซอะเนาะแต่เผอิญว่าน้ำมันก๊าซบางทีมันระเหยมันแห้งไงบางครั้งเราไม่ไปเห็นไง
อ่าฮะ ใช่แห้ง ทิ้งนานไว้แห้ง
อืม เราต้องเช็คตลอดใช่ไหม
ใช่
สัก2 วัน 3 วันเช็คใช่ไหม
ใช่เปิดเช็คดู
ดู จริงๆก็ช่วยได้นะน้ำมันก๊าซอะ
ไม่ได้
แต่มันแห้งหรือ
เปิดดูบ่อยไง
ช่วงนี้มันโดนฝนแล้วพอดีน้ำเข้าไปด้วยไงผสมน้ำด้วย
อ่า ทำให้มันหมดคุณภาพ
อ่าใช่ ขวดนึงก็50 บาทนั่น ใช้ได้อยู่ผมวางได้3 จุดวางตรงนี้จุดหนึ่งตรงนั้นจุดหนึ่ง นี่
นี่บ้านนี้เขาเอา กรงหนูดักหมูดักทุกวันเขามาเปิดทุกวันไง
อ่า
พอได้เขาเอาไปทิ้งได้ไปทิ้งได้จนมันไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ผมไม่ค่อยได้
เราไม่ดูทุกวันเลย
ทุกวันไง 3 วันที3 วันทีแล้วก็อย่างรถก็ไม่ได้ขยับไงบางที2 อาทิตย์อ่ะ
อืม
ได้ออกเมื่อวานนี้ การ์ตูนบอกพ่อไปสนามหลวงบอกโห รถ มันเจ๊งอยู่ มันคือมันขับไปได้นะลุงปล่อยแต่มันไม่สบายใจอ่ะแค่นั้นเอง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวค่อยเดินมานั้น เดี๋ยวไปทำความสะอาดตรงนั้นก่อน พื้นก่อน ฝนจะมาไหมเนี่ย
ไว้ใจไม่ได้
เย็นๆค่ำๆนะ อันนี้เขาเรียกสายไฟระบบเกียร์ใช่ไหมลุงปอย
ใช่ไฟเซ็นเซอร์เกียร์มันมี solenoid
เซนเซอร์เกียร์
solenoid มีหลายตัว แล้วก็มีเซ็นเซอร์ สองตัว เซอร์วัดรอบเกียร์
ไอ้ท่อหดนั้นก็ แต่ซ่อท่อขาวไม่ได้นะ
ใช่ท่อหดไม่ใช่เพราะ มันกัดได้ไอ้ท่อนี่เหนียวแน่เนี่ย
อืม